ปัญหาลิงแสมบางขุนเทียนกันหน่อยค่ะ เพราะว่าวันนี้ผู้ว่ากรุงเทพนะคะ คุณชัชชาติเนี่ยลงพื้นที่ไป เรียกว่าเป็นการลงพื้นที่สัญจรในเขตบางขุนเทียนนะคะเป็นรอบสองแล้ว
ค่ะ
เพื่อไปดูติดตามแนวทางจัดการกับปัญหาว่าคนกับลิงเนี่ยจะอยู่ร่วมกันได้ยังไง ได้พูดถึงว่าสิ่งสำคัญหลักๆเลยมันคือต้องควบคุมประชากรลิงนะ
ยากมากเลย
เพราะว่าเขาขยายพันธุ์แพร่พันธุ์เร็วมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูลักษณะนิสัยกันด้วยแต่ละพื้นที่เนี่ยลิงอาจจะมีนิสัยไม่เหมือนกันด้วยนะคะ วันนี้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ลงพื้นที่กิจกรรมผู้ว่าสัญจรรอบสองที่เขตบางขุนเทียน ไปติดตามการจัดการปัญหาในพื้นที่ค่ะ หนึ่งในนั้นคือปัญหาเรื่องลิงแสมซึ่งปัจจุบันพื้นที่เขตบางขุนเทียนมีประชากรลิงแสมประมาณ ห้าร้อย ตัวมีอยู่ สาม จุดหลักๆนะคะ คือที่ซอยเทียนทะเล ยี่สิบสอง ซอยแสมดำ สิบเจ็ด และบริเวณอนุสาวรีย์คุณกลา โดยผู้ว่าชัชชาติลงพื้นที่ไปที่ซอยเทียนทะเล ยี่สิบสอง เป็นจุดที่มีการจัดโซนไว้สำหรับให้อาหารลิงโดยเฉพาะค่ะ คือเป็นจุดที่ลิงอาศัยอยู่เดิมด้วย ทางเขตพยายามแก้ปัญหาให้มารวมกัน ให้มันมาหาอาหารกันอยู่ในโซนนี้แหละ จะได้ไม่กระจายออกไปนอกซอยนะคะจุดนี้มีลิง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ทำหมันไปแล้ว เก้าสิบ ตัว โดยประมาณก็ถือว่าเยอะ ทำซะส่วนใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ระหว่างลงพื้นที่มีเจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้เคียงคนหนึ่ง เข้ามาเจอผู้ว่าแล้วบอกว่าขอให้ช่วยหน่อย เพราะว่าปัญหาที่เจอตอนนี้คือลิงพยายามบุกเข้ามาในบ้าน มารื้อค้นอาหารค่ะ นี่นะคะ เข้ามาคุยแบบช่วยหน่อย ประชิดตัวแบบนี้เลย
นี่ จับแขนเลย บอกช่วยหน่อยไม่ไหวแล้วนะคะ
ค่ะ เพราะว่าบอกว่าทนมานานแล้วหลายปีค่ะ พยายามช่วยเหลือกันเองด้วยการทำรั้วให้มันถี่แล้วก็สูงขึ้น ลูกบิดประตูก็เปลี่ยนนะ แต่ว่าลิงเขาเรียนรู้ได้ เขารู้ว่าจะบิดประตูเข้าไปยังไง
ค่ะ
เข้าไปหาอาหารภายในบ้านค่ะ
เออ แล้วก็อย่าลืมว่าลิงเขาปีนเก่งนะคะ ไม่ว่าจะรั้วสูงขนาดไหนยังไงก็ปีนได้ค่ะ
อืม
โดยผู้ว่าชัชชาติให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมบอกว่าแม้ว่าจุดนี้ลิงส่วนใหญ่จะมีระเบียบในการหาอาหาร เนื่องจากว่ามีการจัดโซนชัดเจน แล้วก็จะพยายามทำให้อีกสองจุดมีโซนอาหารให้ลิงไม่ออกไปหาอาหารแล้วก็รื้อข้าวของของชาวบ้าน สำคัญสุดคือการควบคุมประชากร โดยการทยอยทำหมันค่ะ อันนี้ก็เป็นอำนาจของกรมอุทยาน โดยมีการทยอยทำไปแล้วบางส่วน อย่างเรื่องพฤติกรรมลิง อันนี้ผู้ว่าบอกต่างคนต่างต้องเรียนรู้กันนะคะ โดยลิงที่ซอยเทียนทะเล ยี่สิบสอง พฤติกรรมดีค่ะ แต่ว่าซอยแสมดำ สิบเจ็ด อันนี้ผู้ว่าบอกเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง อาจจะดุขึ้นมานิดหน่อย ก็ต้องทำความทำความเข้าใจกับประชาชนในการเรียนรู้นะคะ เพราะลิงแม้ว่าจะใจดี แต่ถ้าเกิดว่าโดนยั่วยุ ก็อาจจะเผลอทำร้ายคนได้ แล้วปัญหาที่ลิงบุกเข้าไปในบ้านผู้ว่าชัชชาติบอกว่าเดี๋ยวจะหาทางช่วยเหลือโดยให้ทางเขตเข้ามาศึกษาปัญหาอย่างละเอียดเพราะว่าตอนนี้ในซอยเทียนทะเล ยี่สิบสอง เขาก็พยายามจัดโซนให้ลิงมากระจุกอยู่ในบริเวณท้ายซอยค่ะแม้ว่าจะแก้ปัญหาไม่ให้ลิงกระจายตัวไปที่อื่นแต่ก็พบว่าบ้านใกล้เคียงละแวกนี้ได้รับผลกระทบอยู่พอสมควรที่อยู่ท้ายซอยนะคะ ทีนี้การแก้ปัญหาถ้าเกิดว่าจะย้ายลิงไปอยู่รวมกันในที่ห่างไกลเหมือนอย่างหลายจังหวัดก็มองว่าที่เขตกทมอาจทำได้ยากเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็จะมีชุมชนหมู่บ้านขยับเข้าไปใกล้ลิงอยู่ดีไปฟังผู้ว่าให้สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ผมว่าหัวใจคือต้องควบคุมปริมาณประชากรก่อน แล้วก็ต้องให้ความรู้กับประชาชนเหมือนกันอย่างลิงซอยยี่สิบสองเนี่ย มันเป็นมิตรแต่ว่ามันจะดุกับคนที่ไปทำร้ายมันอ่ะงั้นถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวเราก็อย่าไปยั่วยุเขาอย่าไปถือไม้อย่าไปตีเขาถูกไหมแล้วก็ก็ต้องค่อยๆไปเรามีหน่วยสัตวแพทย์คุณหมอโอ๊ตซึ่งลงมาดูแลอยู่จริงๆแล้วมันก็เป็น มันเป็นรูปแบบที่ไอต้องหาทางเรียนรู้ให้อยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ แล้วก็มันคือสังคมของการเรียนรู้นะแล้วผมว่าก็ไม่ต่างกันหรอกลิงกับคนหรือคนกับคนน่ะ ถ้ามีปัญหาว่าถ้าเกิดเราค่อยๆปรับตัวเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็อยู่ด้วยกันได้
ไปดูที่ตราดกันบ้างนะคะ เพราะว่าที่ตราดเองมีฝูงลิงแสมบุกไปที่วัดเขาโต๊ะโมะค่ะ มันเข้าไปหาอาหารกิน ชาวบ้านกับคนในวัดเองก็บอกว่าขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อย เพราะว่าเดือดร้อนจริงๆนะคะ ทั้งวัดทั้งชาวบ้านเลย พระครูครูนาถสมาจารย์เจ้าอาวาสวัดเขาโต๊ะโมะ บอกว่ามีลิงแสมเป็นฝูงเลยค่ะ ประมาณห้าร้อยตัว บุกเข้าไปในวัด แล้วก็อาศัยอยู่ในป่าใกล้กับวัดด้วยมันพากันออกมาหาอาหารกินมาค้นทำลายข้าวของทำลายหลังคากุฏิวัดนี่ค่ะมีรถจอดก็ขึ้นไปอยู่บนหลังคารถคุ้นเคยอ่ะอยู่แบบชินเลยนะคะ
ค่ะ แล้วนี่ไม่กลัวคนเลยนะคะเนี่ย
ใช่เขาอยู่กันประมาณห้าร้อยตัวแล้วผสมพันธุ์กันเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเจ้าอาวาสแล้วชาวบ้านเองบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มาช่วยกันนะคะ ควบคุมจำนวนประชากรลิงแต่ว่ามันน่าจะยังไม่ทันการอะนะมันก็ขยายพันธุ์เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ชาวบ้านบอกได้รับความเดือดร้อนมากจริงๆเพราะว่าตอนนี้ฝูงลิงเริ่มดุร้ายเริ่มเข้ามาขโมยของภายในรถเมื่อกี้เห็นว่ารถที่เหมือนเข้ามาในวัดมหาเจ้าอาวาสมันก็ปีนขึ้นไปแบบนี้ค่ะรวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาที่วัดเขาโต๊ะโมะเป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมายาวนานแล้วนะคนก็อยากจะมาวัดกันแต่พอมาเจอแบบนี้ยอมรับว่าส่วนหนึ่งเขาก็กลัวกันนะ
ใช่ค่ะนี่ต้องรีบแก้ปัญหานะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าปล่อยให้ลิงล้นเมืองแบบที่ลพบุรีนี่จะกลายเป็นแก้ยากนะคะ